ตูมอึอึชอ เป็นแบบหมัดหมัดต่อยแบบต่อยแบบ เราต้องเปลี่ยนหน้านะคะวิธีการเปลี่ยนหน้าถอดผมหน้าม้าออกมานะคะ โอ้โหใหญ่เกิน หน้าตาเธอจะใหญ่เกินไปไหมบูม่ากับหงอคงที่นั่งรถของบูม่าไปนะคะทุกคน นี่ อาจารย์เซโอใส่พี่มอพี่ปี คลับนี่นะคะทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวอาราเล่กับdragonball นะทุกคนตอนนี้เป็นชุดเล็กๆที่เอามาโชว์เฉยๆนะคะ <coughs> นี่ค่ะสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนนำเสนอนะคะ เป็นมูบูม่ากับหงอคงที่นั่งรถของบูม่าไปนะคะทุกคน นี่ล้อคือแบบ โหหมุนได้จริงรายละเอียด detail ดีมากคือหนักมากนะทุกคนนี่ค่ะตรงเนี้ยเห็นไหมเทาๆอย่างเงี้ยเหล็กจริงๆนะทุกคน นี่เป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนนี่เป็นบูม่า เป็นแบบแว้นเป็นแบบแว้น <coughs> ต่อไปนะคะทุกคนเป็นอาราเล่นะคะทุกคน นี่น้องอาราเล่เป็นอย่างนี้นะคะทุกคนน้องเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีพร้อมขาตั้งตอนนี้กำลังเคลียร์อึอยู่นะคะ <laughs> เป็นอุจิ เราก็สามารถเปลี่ยนพลังได้นะคะ นี่ก็คือแกะไปแค่นั้นก่อนนะคะนี่อันนี้คือเป็นตัวฐานสำหรับ ทำอีกนะคะทุกคนมันมีหลายอันมากนะคะ เปลี่ยนหน้าก็ได้นะคะทุกคนจะทำไงก็ได้นะคะกับมันนะคะทุกคน <coughs> นี่ ก็จะมีอันนี้อันนี้ที่เราแกะกันแล้วนะคะทุกคน แบบต่อยถ้าต่อยไป โอ้โห เราต้องเปลี่ยนหน้านะคะวิธีการเปลี่ยนหน้าถอดผมหน้าม้าออกมานะคะ จริงนะก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนน่าเกลียดมากนะแบบน่ากลัวมากเธอ ประกอบหน้าเข้าไปนะคะเป็นหน้าใหม่ นี่ จิ้ว ประกอบยังไงเนี่ย มันไหนนะ ทำยังไงนะ ได้แล้วนะคะทุกคนก็เป็นอ่ะโอ้ ใส่ แว่นของน้องลงไปนะคะทุกคน นี่ได้แล้วนะคะน้องก็จะเป็นอย่างนี้ ภาษาแบบบองแบวมากเกิน ตอนที่น้องต่อยใส่หมวกนะทุกคนต้องดูก่อน น้องต่อยใส่หมวกแล้วก็มีแว่นด้วยนะคะทุกคน บอกเลยแว่นน่ารักมากเป็น โอ้โอ เสื้อน้องไปทำท่าไหนเออท่านี้แหละ ต้องเอาอึออก อึออกอ้าว จะหลุดออกมาทั้งแขน อืมเป็นท่าต่อยใช่ไหมคะทุกคนอ๋อเอาออกก่อนอืม อืม ท่าต่อยก็เป็นอันนี้นะคะทุกคน ใหญ่ เป็นแบบหมัดหมัดต่อยแบบต่อยแบบ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นแบบต่อยนะคะทุกคน นี่เป็นอย่างนี้นะคะ แขนข้างนึงเป็นแบบ แบบต่อยนะคะทุกคนอีกข้างนึงเป็นแบบ เป็นแบบเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบดึงกับแบบต่อยแบบท่าตะต่อยกับแบบต่อยนะคะทุกคน ชุดนี้ฮะอันนี้เป็นหมัดต่อยหรือหมัดอะไร อ๋ออันนี้หมัดต่อยค่ะทุกคนหมัดต่อย ต้องต้องติดเป็นหมัดแบบหมัดบูมไว้ก่อนนะคะที่แบบ โอ้โหใหญ่เกิน หน้าตาเธอจะใหญ่เกินไปไหม เลยนะคะใหญ่มากแบบใหญ่สุดเลยทุกคน บุ้มยังไงเนี่ย นะโอ้โหเหมือนมากทุกคน เราต้องวางไปที่ไอไอตัวต่อยแบบตุ้มวางไว้ที่ฐาน ก็ติด อาราเล่เข้าไปชิป นี่ให้น้องนั่ง นั่งแล้วต่อยพื้นนะคะทุกคน น้องลอยฟ้าก่อนอ่ะ ให้น้องทำอย่างนี้แล้วกันอ่ะเล่ใส่หมวกจ้าใส่หมวก ใส่แว่นดีๆใส่หมวกดีๆ หัวใส่หันๆนะเฉียงแล้วก็เป็นตู้เป็นไงทุกคน พลัง ตูมอึ อึชอ ก็มีหลายพลังมากๆเลยค่ะทุกคนก็จบกันไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งช่อง <coughs> อะไรนะ น้อง PingPingClub นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายอะไรบ๊ายบาย เออ